สวัสดีครับท่านอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีครับคุณมนตรีครับ
ท่านอาจารย์มอง มองเรื่องของ after shock แสดงว่านะเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นวันที่สี่กันยายนนั่นคือแผ่นดินไหวเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ไม่ทราบนะครับแต่ผมว่านายกผ่านนะ
ครับ
ผ่านการอภิปรายครั้งนี้
ครับ
อย่างไม่สง่างาม
โอ้ฮะ
นะเพราะว่ากลายเป็นคนซึ่งถูกเสียงไม่ไว้วางใจสูงสุด
ครับ
นะเสียงไว้วางใจกลายเป็นรองบ๊วย
ครับ
นะ ถึงแม้ว่าท่านอาจจะพรรคพวกจะช่วยกันกลบเกลื่อนว่า ผ่านก็คือผ่านอย่าไปคิดอะไรมาก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วเสียงในพลังประชารัฐก็เป็นไปตามคาดหมาย
ครับ
ไม่ตกหล่นแม้แต่เสียงเดียวอะไรเงี้ยนะ
ครับ
นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจะคิดแบบนั้นก็ได้แต่ลองคิดถึงใจนายกสิครับ
ครับ
นะฮะเอาละครับหมายความว่าในความรู้สึกของผมเนี่ย
ครับ
คือทันทีที่มันจบลงเนี่ย นะท่านนายกเคยยืนยันไว้ก่อนน่าจะมีการอภิปราย
ครับ
ไม่ยุบสภา
ครับ
ไม่ลาออก
ครับ
แถมท้ายด้วยการไม่ปรับครม.
อืม
นะแต่พออภิปรายจบปั๊บข่าวลือที่ออกมาเนี่ย
ครับ
ก็คืออาอาจจะปรับคุณธรรมนัสลิบทุกตำแหน่งเลย
โอ้
ผมว่าคุณมนตรีก็คงได้ได้อ่านใน ในใน YouTube หลายแห่งนะ
ครับ
เนี่ยตรงนั้นเป็นข่าวลือบ้างคุณอะไรนะคุณเต้
เต้มงคลกิจครับ
อ่าออกในไลน์เลยนะว่า ลิบลิบทุกตำแหน่งอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ผมผมผมไม่เชื่อนะ
ครับ
ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับ ลงโทษคุณธรรมนัสเนี่ย
ครับ
เพราะว่าถ้าพูดภาษาการเมืองเนี่ยเรื่องมันจบไปแล้ว
ครับ
นะฮะ ผมดูจากการพูดของท่านนายกในเรื่องคุณธรรมนัสเนี่ย
ครับ
ก็คือ จากการมองไปเนี่ย หลังจากที่ร่วมรัฐบาลมานะแล้วก็สร้างไอ้ power ให้นายกเห็นหลายหนเนี่ย
ครับ
ท่านธรรมนัสนี่ ท่านไปคิดว่า ท่านคือเส้นเลือดใหญ่
ครับกลุ่มความลับด้วยท่านอาจารย์ท่านเคยพูดเอาไว้
อ่าท่านท่านคือเส้นเลือดใหญ่จะรัฐบาลจะอยู่จะไปอยู่ที่ท่านด้วย
ครับ
นะซึ่งอันนี้ผมว่าแสลงหูของท่าน
อ๋อ
ของท่านนายกอ่ะนะ
ครับ
เพราะว่าท่านนายกย้ำนะ ย้ำใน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 การแก้ปัญหานี้ ว่าคุณธรรมนัสเนี่ยคือคนที่ผมใช้เอามาใช้ทำงาน
ครับ
พูดง่ายๆผมตั้งคุณ
ครับ
ไม่ใช่คุณตั้งผม
ครับ
อืม
ฮะ
นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย เออก็เหมือนกับว่าให้รู้ว่าไผเป็นไผตรงเนี้ย
โอ้ครับฮะ
นะ
ฮะ
เพราะนั้นตรงนี้ท่านนายกก็พยายาม พูดให้ให้ว่าคุณธรรมนัสนั่นคือคนที่ ท่านมอบหมายทำงานเท่านั้นน่ะไม่ใช่ว่าเป็นคู่หูคู่ปรึกษา
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ผมว่าคุณธรรมนัสต้องการก็คือความสำคัญ ที่ท่านนายกจะต้องพูดคุยให้ถามความเห็นหรือขอ
ครับ
ทราบความต้องการบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะท่านเองก็พูดกันตรงนะ ท่านก็ใฝ่คว้าหาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการอยู่
ครับ
นะ แล้วตอนหลังนี่ก็ยุกันนี้ท่าไหนไม่รู้ท่านคิดอยากถึงขนาดรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยนี่เป็นข่าวที่มาจากการได้ยินได้ฟังนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็วิเคราะห์
ฮะ
เพราะนั้นท่านนายกเนี่ยท่านเล่นการเมืองเนี่ยท่านไม่ชอบให้ใครมาต่อรอง
อืมฮะ
สร้างดุลอำนาจกับท่าน
ครับ
ท่านเชื่อว่า ท่านเนี่ยเป็นคนตั้งรัฐบาลไม่ใช่รัฐไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐตั้งท่าน
ครับ
นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ท่านก็ย้ำ สิ่งนี้ นะแล้วก็มีคำถามหลังจากที่ผลมันออกมาแล้วว่า
ครับ
หมายความว่าจะจะปรับคุณธรรมนัสไหม โกรธคุณธรรมนัสไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ท่านบอกว่าผู้ใหญ่จะไปโกรธเด็กได้ไง
อืมฮะ
นะแต่ว่าผมว่าในสิ่งที่
ฮะ
ตามมาจากการอภิปรายเนี่ยก่อนลงมติอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณธรรมนัสทำเสร็จทำสำเร็จอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็คืออะไรฮะ ให้ท่านนายกซึ่งพยายาม จัดช่องว่างระหว่างพรรคกับท่านเนี่ย
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ท่านนายก ต้องเข้าร่วมประชุมกับพรรคเขาด้วย
อืม
ที่ที่บ้านป่ารอยต่อใช่ไหม
ครับ
นี่ตรงเนี้ย แล้วเป็นคนที่พูดขึ้นมาในลักษณะที่ว่าก็ยอมรับว่าห่างเหินไม่ได้พูดคุยด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็จะมาคุยกับพวกลูกอ่าพวกพรรคพลังประชารัฐบ้าง
ครับ
นะเพราะว่าสสหลายคน ก็มีความรู้สึกว่า ท่านนายกคือไม่ให้ไม่ไม่ไม่ ขณะที่เอาใจพรรคอื่นไม่เอาใจพวกเราเลย
อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
เพราะนั้นผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย หน้าที่จะ ไม่มีการปรับครม.
อืม
อย่างที่ว่าคนว่าจะลงโทษเพราะว่าอะไรฮะ เอาเข้าจริงๆนี่ท่านก็รู้ว่า คุณธรรมนัสนี่เป็นกำลังสำคัญของท่านเหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่ท่านไม่อยากให้ตีเหมอว่าว่าแหมมีอะไรก็ต้อง มาต่อรองโดยตรงเนี่ยไม่เอา
เชื่อว่าไม่มีการปรับครม.แต่เสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้อีกซีกหนึ่ง เขา คิด ไปอีกด้านหนึ่งได้ไหมว่าโอ้โหนี่ทำกันขนาดนี้แล้วนายกเนี่ยนะอย่างที่ท่านอาจารย์บอกเมื่อสักครู่ไม่สง่านะครับ
ครับ
นะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะทำให้มองเป็นอย่างอื่นได้ไหมหรือว่าจะทำให้ การอยู่ร่วมกันเนี่ย ทำให้ความไม่สง่าความไม่หล่อเลยมันจะลดลงไปอีกหรือเปล่าถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งทั้งที่ผู้กองธรรมนัสเป็นแบบนี้
คือ คือคือวันนี้ อ้าวแหมคุณคุณ เอ่อมนตรีพูดเนี่ยผมว่าอันนี้น่าฟังนะ ตรงที่ว่า เอ่อปกติที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อเราคิดว่านายกท่านท่านคล้ายๆเสื่อมศรัทธาจากคนอยู่ข้างนอกอะ
ครับ
นะแต่พอผลของการโหวตในสภาเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ซึ่งปกติเนี่ยความจริงผลของการโหวตในสภาเนี่ยไม่ได้เกิดจากเนื้อหาที่อภิปรายหรอก
ครับ
นะ มันทำให้พูดได้เหมือนกันว่า นายกท่านถูกเสื่อมศรัทธาในพรรคในสภาด้วย
อืม
คือลงทั้งสองทางอ่ะ
ครับ
แต่ว่าถึงลงอย่างไรนี่ท่านเขียนยันกันไว้แล้วอ่ะ ยังไงท่านก็ไม่พ้น
ครับ
ยังไงก็ท่านก็ต้องเป็นตัวหลักในการกำหนดความเป็นไปทางการเมือง
ครับ
นะเพราะนั้นตรงนี้ ไอ้การผมว่าท่านจะพยายามกลบเกลื่อนเหมือนกับว่าไอ้เรื่องที่ท่านได้คะแนนน้อย เกินไปเนี่ย นะ
ฮะ
ไม่ไม่เหมือนกับที่คุณวิรัตพูดไว้
เป็นที่หนึ่งต้องมาเป็นที่หนึ่ง
อ่า
อ่า
อันนี้เนี่ยท่านก็คงกลบเกลื่อนในระดับที่ว่า ผ่านไปแล้วอย่าไปอย่าไปอะไรนะ อย่าไปวนเวียนอยู่กับ ไปหมายหมายถึงว่าเอ่อคิด ไอ้ตรงนั้นจบเกมไปแล้ว
ครับจบแล้วเดินหน้าทำงานต่อ
นะ เดินหน้าต่ออ่ะตรงนี้
อืม ครับฮะ
นะ
ฮะฮะ ดังนั้นในมุมของอาจารย์มองว่าจะไม่มี after shock จากการปรับคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นแต่วันนี้ช่วงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครับท่านอาจารย์คงได้เห็นข่าว
ครับ
จู่ๆเนี่ยเราก็มักจะไม่ค่อยได้เห็นเรื่องแบบนี้นั่นก็คือ คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังเข้าพบท่านนายกที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วโฆษกธนกรก็แถลงว่าเป็นการเข้าไปพูดคุยเพื่อที่จะเตรียมการเกี่ยวกับเรื่องของแผนงานด้านเศรษฐกิจที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงจังหวะทั้งช่วงเวลานี้แล้วก็หลังโควิด มัน อ่ามันก็ใช่อยู่หรอกที่ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังแต่ในภาวะแบบนี้แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยได้เห็นข่าวแบบนี้เกิดขึ้นท่านอาจจะมาก็ได้แต่ไม่เคยเป็นข่าวอ่ะมันก็เลยถูกมองโยงว่าเอ๊ะนี่มันเพิ่งจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เมื่ออ่าก็ก็ใช่ตรงนี้นะ
ครับ
คือภาพที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาหรอก
ครับ
นะ เพราะว่าคุณสันติก็ไม่เคย ไม่เคยถูกมองว่าเป็นมือแก้เศรษฐกิจอันดับหนึ่งของอ่าที่ท่านเชื่อถือหรืออะไรเงี้ย
อืม ครับ
อ่าถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังมาตั้งแต่ อ่าประยุทธ์หนึ่งอะ
ครับ
มาตลอดเนี่ยนะ
ครับ
นะเพราะนั้นผมว่าที่ท่านสันติเข้าไปพบเนี่ย เพราะในกรณีเพราะในคำในในสิ่งที่เขาเรียกกันหรือว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ย ก็คือสี่ชอ
ครับ
นะ คุณผมว่าคุณ คุณ ไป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 คุณสันตินะน่าจะเข้าพบเพื่อบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวนะ ต่อเกมต่อรองของสี่ชอเนี่ย
ครับ อืม ครับฮะ
นะเพราะว่าตอนนั้นก็บอกว่าคุณสันติก็ เป็นคนที่พาสสนะเข้าไปให้กำลังใจท่านนายก
ครับ ใช่ครับ
อ่าไอ้ไอ้ก่อนหน้าที่จะมีการลงมตินะ
ครับ
จนกระทั่งมีคนตะโกนว่าแจกห้าล้านนั่นแหละ
<chuckles> ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องของคุณสันติ
ฮะ
ที่จะให้เห็นว่าไม่เกี่ยวเพราะว่าถ้าพูดถึงสี่ชอเนี่ยคุณสันติในอยู่ระดับแนวหน้าเลยนะ
อืม ครับ
แล้ววันนี้ก็อย่างที่เห็นนะคุณสันติเองก็ก็ เป็นคนที่ เอื้อเฟื้อพรรคอยู่คนหนึ่งใช่ไหม
อืม ครับ
อย่างน้อยก็ที่ทำการน่ะนะ
ครับ เป็นผู้อำนวยการพรรคเป็นรองหัวหน้าพรรค
ครับครับ
ครับ
อืมเพราะนั้นผมว่าท่านท่านไปพูดเรื่องของท่านมากกว่านะ
อืม
ที่จะไป ถูกเรียกไปหาหรือว่า จะย้ายขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการหรือยังหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม ถ้าอาจารย์เอาเป็นว่าเอาคุณสันติไปวันนี้คงจะมีเรื่องอื่นรวมอยู่ด้วยไม่ใช่เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ ภาระหน้าที่งานในกระทรวงอย่างที่เป็นข่าวเท่านั้นส่วนจะเป็น
ผมว่าไปไปไปเรื่องเกมการเมืองนั่นแหละ
<laughs> ส่วนจะเป็นเรื่องระดับไหนอย่างไรนั้น
อ่าครับ
ก็ก็สุดแท้แต่เถอะนะครับ
อ่าแต่แสดงให้เห็นว่าผมไม่ได้เกี่ยวนะผมสนับสนุนท่านตลอดนะผมยืนอยู่จุดนี้
อืม แม้แต่ก็คงจะไม่ได้เห็นภาพที่อีกด้านหนึ่งผู้กองธรรมนัสได้เข้าพบพูดคุยมีข่าวหรือว่าพรุ่งนี้จะมีรายงานข่าวว่าก่อนประชุมครม.หลังประชุมครม.ได้มีการหารือกันในวงเล็กตรงนั้นตรงนี้โดยมีผู้กองธรรมนัสก็ไม่แน่ว่าจะมีข่าวในเชิงแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะ
ผมไม่แน่ใจนะ ว่าว่าว่า อาจจะมีสักวันไหม
ครับ
ท่านธรรมนัสอาจจะรวบรวมผู้คนเข้าไปมอบดอกไม้ให้ท่านนายก
อ๋อครับ
เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปอะไรเงี้ยนะคือนี่พูดถึงในภาพนอกที่ปรากฏ
ฮะ แหม ครับ
อืม
แม่ก็ถ้าถ้ามองแบบการเมืองเนี่ยถ้าอาจารย์วันนั้นก็ดูเหมือนจะเข้าใจขอโทษขอโพยอะไรกันไปแล้วตกปากรับคำเป็นมั่นเหมาะต่อจากนี้จะต้องปรับตัว ที่เหินห่างกันไปก็จะ
อ่า
ให้ อะไรกันบ่อยขึ้นและรุ่งเช้ามาผลออกมาเป็นแบบนี้ซึ่ง ก็ไม่มีครับ
ไม่คือผลเนี่ยออกมาแบบนี้เนี่ย
ครับ
ผมว่าที่ที่มีปัญหาเนี่ย นะมันไม่ได้อยู่ในพรรคพลังประชารัฐแล้ว
ไม่ได้อยู่ในพรรคพลังประชารัฐแต่
แต่ว่า
คนก็มอง
มันอาจจะอยู่ในพรรคเล็กพรรคน้อยซึ่ง กล่าวกันว่านะฮะ
ครับ
อยู่ใน control ของ ท่านธรรมนัสธรรมนัส
ครับ
แต่นั่นแหละถึงแม้จะอยู่ในคอนโทรธรรมนัสก็ ไม่ได้หมายความว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในแง่ของบางคน
ครับ
นะเพราะว่าในกลุ่มนั้นก็มีหลายคนที่ที่ยังไม่พอใจใน ในในสิ่งที่ทางพรรคได้รับความ ไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยอย่างคุณดำรงก็เคยบ่นบ่อย
อืมว่าเป็นพรรคเล็กเขามีตั้งหลายเสียงได้เสร็จแล้วเนี่ย
ทำไมไม่ได้อะไรกันบ้างเนี่ย
อืมรับปาก
ไม่ได้ถึงระดับ
ครับ
กลายเป็นระดับที่ปรึกษานายกอะไรเท่านั้นเอง
ครับ
อืม
อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้บังเอิญว่าถ้า มันจะมาจากเหตุผลส่วนตัวของพรรคเล็กและคุณอันวาสาและท่านก็มีเหตุผลของท่านคงไม่ได้เกี่ยวกันกับ การสื่อสารจากในพรรคพลังประชารัฐแต่อย่างใดเช่นเดียวกับพรรคเล็กอื่นๆก็ด้วยเหมือนกันแต่บังเอิญพอมันออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับครับ
<laughs> ผู้กองธรรมนัสท่านก็ยังถูกมองเป็นจำเลยอยู่ดีนะครับท่านอาจารย์
ถูกต้องเลยฮะถูกต้องเลยเพราะนั้นผมนึกบอกอาจจะเกิด ท่านธรรมนัสอาจจะแสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม
ท่านขอโทษภักดีต่อท่านนายกจริง
ครับ
อะไรเงี้ย
แหมถ้าการเมืองมันไปถึงขนาดนั้นชาวบ้านตามไม่ทันนะท่านอาจารย์นะฮะ
อะไรนะฮะ
ชาวบ้านก็ตามตามยากเหมือนกันนะว่าแม่การเมืองนี่มันเป็นแบบนี้จริงๆ
แต่ผมเห็นจับได้ทุกที
<laughs>
แต่จับได้หลังจากมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะนะ
ครับ
อืม
เอาเป็นว่าปรับครม.ในมุมของอาจารย์มองว่ายังไม่เกิด
ผมว่าท่านนายกคงยังดึงไว้แหละยังไม่นั่นแหละเพราะว่า
นะครับดึงไว้
โดย
ส่วน
คือผมเอง มีความรู้สึกว่าท่านนายกเนี่ย ไม่ค่อยจะแฮปปี้ต่อการปรับครม.
ครับ
เอาคนออก
อืมถ้าอาจารย์ยังยืนยันอย่างนั้นแล้วก็ได้เห็นอย่างนั้นมาตลอดเติมเฉพาะในส่วนที่ขาด
อ่า ฮะ เติมเฉพาะในส่วนที่ขาดปรับได้ในส่วนที่ที่อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรสมัครใจ
ครับ ครับ
อย่างเงี้ย
ไม่ถึงขั้นโอ้โหเอาคนนั้นออกเอาคนนี้ออกอย่างที่ข่าวว่าจะปรับออกทุกตำแหน่งเนี่ยไม่ใช่วิสัยของท่านนะ
เอ่อไม่เอ่อ ไม่เหมือนทักษิณเนี่ย
ฮะ
ทักษิณปรับนี่บางทีคนนั่งร้องไห้เลยนะ
โอ้ขนาดไปบอกว่าจะขออยู่อีกถึงวันที่สิบห้าเนี่ยถ้าจะไปไปเลยไม่ต้องอยู่ถึงวันนั้น
อ่าไปเอาไปเลย
<laughs> เอาละถ้าอาจารย์ก็งั้นก็คงต้องรอดูกันต่อว่าตรงนี้ after shock ในมุมของอาจารย์มองว่าจะไม่เกิด
จะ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 มันจะปรับจะปรับอะไรจะดึงออกไปก่อน
ครับดึงออกไปก่อนดังนั้นขนาดในครม.ยังไม่เปลี่ยน
ครับ เพื่อให้เพื่อให้เห็นว่าไม่ใช่เกิดจากการ after shock
ครับ
ผมว่าท่านนายกยังมองท่านธรรมนัสว่าเป็นคนที่ต้องพึ่งเขาเหมือนกันแหละ
อืมยังไง
ไม่ได้ถึงขั้นกับที่ว่าเอ่อแบบชนิดที่ว่าเอ่อเอาให้นั่นไปเลยมันเพราะว่า คุณธรรมนัสนี่ ดูให้ดีนะ
ครับ
แมวเก้าชีวิตนะ
โอ้โห แม่
แล้วถ้าฟื้นขึ้นมาเป็นอยู่อีกฝ่ายนึงเนี่ยอันตราย
เพราะฉะนั้นในหลัก ของคนที่จะทำการใหญ่ก็ต้องเอาไว้ใกล้ๆตัวนี่แหละ
ใช่ใช่ อาจะแหม คำว่าต้องยิ่งใกล้ตัวยิ่งยิ่งดีอะไรเงี้ยนะครับ
ครับฮะ ถ้าออกไปไกลหูไกลตาเนี่ยดูไม่สามารถกำกับดูแลได้นะครับอาจารย์ครับ
อ่า ครับครับครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับถ้าอาจารย์ยังพอมีเวลาอีกประมาณสัก เจ็ดแปด นาทีเพื่อที่จะได้เห็นภาพใหญ่ของการเมืองผมฟังสววันชัยสอนสิริท่านได้ให้สัมภาษณ์
อ่า อ๋อสักเสียงแปลงๆใช่ไหม
นะฮะเสียงแปลงๆและก็ท่านโยงให้เห็นถึงผลการลงมติไม่ไว้วางใจนายกอาจจะทำให้นำไปสู่
อืม
คำตอบเรื่องของการลงมติ วาระสามนะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญวันที่สิบมันจะโยงไม่โยงและก็อาจารย์มองว่าวันนั้นผลจะเป็นอย่างไรครับ
ผมว่า คุณมนตรีดักทางถูกนะ คือผมผมมองอย่างนี้คือผมก็เคยพูดกับคุณมนตรีตลอดนะ
ครับ
ว่าผมไม่เชื่อว่ามันจะผ่านง่ายๆนั่นประเด็นหนึ่ง
อืม ครับ
หรือว่าผมเชื่อว่าถึงแม้จะผ่านนี่ก็ยังไม่ใช้บังคับง่ายๆจะต้องมีคนร้องเรียนต่อ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยนะ
ครับ
นะทีนี้มาเนี่ยที่สาเหตุที่ผมคิดว่ามันไม่ผ่านง่ายๆนะฮะ
ครับ
ก็คือท่านนายกยังไม่เคยชัดเจน ว่าจุดยืนของท่านเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญนี่อยู่ตรงไหน
ครับ
นะ เพราะว่า ผมจำได้ว่ามันเคยมีการผ่านรัฐธรรมนูญครั้งหนึ่งอะนะ
ครับ
ที่เสียงสวไปอยู่ที่ฉบับเดียวที่นายกท่านพูดถึง
ครับ
ผ่านมาได้อะไรเงี้ยนะเพราะนั้นตอนนี้เนี่ย
ครับ
ที่คุณคุณ สว วันชัยพูดเนี่ย
วันชัยครับฮะ
เพราะว่าผมว่ามีกลุ่มสวทั้งหลายทั้ง หลายคนเนี่ย ที่เขายังเงี่ยหูฟังโอ้ตกลงนายกจะเอายังไง
ครับ
นะมันอาจจะมีข่าววงในอะไรเงี้ยว่านายกบอกให้ผ่านอะไรพวกนี้นะ
อืม
เพื่อจะให้เห็นว่าเอ้ยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องเหนือเกินคาดความคาดฝันเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ
อ่าถ้าแก้มันก็อาจจะแก้ได้แต่ไอ้ตรงนี้นะ แต่ว่า เกิดจากการอภิปรายครั้งนี้
ครับ
ผมว่าอภิปรายครั้งนี้เสร็จนี่นายกไม่กล้าพูดอ่ะ
อืม
ว่าให้ผ่านรัฐธรรมนูญอ่ะ
ครับ
เพราะถ้าเกิดไม่ผ่านไม่อีกล่ะ
โอ้
เกิดมีสวไม่ครบแปดสิบสี่คนน่ะ
ก็ทำ ครับ
ไอ้เรื่องสสนะโอเคแหละ
สสไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น
อ่าทีนี้มันเพราะอย่างวันใจเขาแย้มเขาก็หมายถึงสวเขาเขาจะไม่เชื่อใจถูกไหม
ครับ
อืม
เขาใช้คำว่าสัญญาณในกลุ่มสวเริ่มไม่ปกติ
ไม่ปกติเพราะนายกไม่สำทับ
อ๋อ
เพราะนายกไม่ใบ้ เออนายกไม่ชัดเจนต้น
ครับ ครับ
พูดเป็นนัยยะให้เห็นว่าอยากให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะเพราะนั้นตรงนี้ผมก็ยัง ยังลุ้นอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ว่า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  ยังไม่มั่นใจว่ามันจะผ่านอะ
คือ
แม้ว่า
ครับ
คุณไพบูลย์เองจะพูดว่าผ่านแน่ๆอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อืม
ผมฟังอย่างซุ้มเสียงในส่วนของคนที่เป็นประธานวิปรัฐบาลเนี่ยแม่ใช้คำวันนี้ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ผมพูดไปนิดหนึ่งแล้วเมื่อสักครู่ในช่วงท้ายรายการข่าวเด่นประเด็นร้อน
ครับ
ท่านใช้คำว่าหวังหวังที่จะ
อ่า
หวังว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยในวาระสามเนี่ยจะผ่านการพิจารณานะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสวว่าจะกรุณาให้เสียงเห็นชอบถึงหนึ่งในสามหรือไม่
นั่นสิ
จะกรุณา นะ
น่าแสดงว่ามันยังไม่ชัดเจนว่ามีการสื่อสารโดยฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ถึงสมาชิก
ถ้าอาจารย์ถ้าเรามองข้ามช็อตเลยนะฮะก็คือถ้า
อืม
วันที่สิบเนี่ยแม่เอาไปเอามามันมันมาหักมุมเอาเหมือนกับการแก้ไขร่างที่แล้วที่พลังประชารัฐเสนอก็มาตกเอาในวาระสามเที่ยวนี้มาตกอีก
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะนำไปสู่อะไรไหมว่าเอ๊ะมันจะต้องให้การเลือกตั้งที่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงไหนจะต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าเนี่ยก็ยังใช้กติกาเดิมซึ่งจะเป็นอะไรที่
ครับ
play safe มากกว่าที่จะให้ใช้บัตรสองใบและเข้าทางเพื่อไทยเต็มๆเลย
ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
อืม
คือคือถ้ามันเปลี่ยนไปตามไอ้ที่ลึก กันใหม่เนี่ย เพื่อไทยมีกำลังใจขึ้น
ครับ
นะเพราะว่าจะ เชื่อเขาเชื่อว่าถ้าเล่นกันแบบนี้เนี่ยเขาจะได้คะแนนเขตเป็นหลักก็จริงอะนะ
ครับ
แต่คะแนนสะสมจากบัญชีรายชื่อมันจะมันจะเป็นปึกแผ่นกว่า ไม่เหมือนคราวนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
คะแนนรายชื่อไม่ได้สักคนหนึ่ง
โอ้
ทั้งทั้งที่คะแนนมาที่หนึ่งไง
ครับ
แต่ว่ามันไปได้โควต้าเขตทั้งหมดแล้ว
ครับ
อืมเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย
นะ
เป็นไปได้ฮะอย่างที่คุณมนตรีเอ่อคิดไว้เนี่ยนะ
ครับ
นะ
คือคือเพื่อหาเชิญท่านอาจารย์ครับ
ทีนี้ ทีนี้ถ้าถ้าแก้รัฐธรรมนูญไม่สำเร็จนี่นี่นี่รัฐบาลก็อาจจะโดนด่าอีก
อ๋อ
ใช่ไหม
เป็นเรื่องของสภาอาจารย์ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลไม่ใช่ร่างรัฐบาลนะเขาก็จะบอกอย่างนี้
ทีนี้ ไม่รู้ละรัฐบาลต้องโดนเหมาด้วย นะ
<laughs> ครับ
ต้องโดนถือเขาก็มีสิ่งที่ให้เล่นต่อไง คือเลือกตั้งกทม
อืม ครับ
ไม่ทันได้ด่ามากก็ต้องไปคิดละ
อ๋อนี่จะเป็น
เลือกตั้ง อบตอะไรเงี้ยสมาชิก
อ๋อนี่จะดึงความสนใจไปที่ตรงนั้น
แบบสนามการเมืองมันเปลี่ยนหน้าไปเลย
อ๋อ พอเลือกตั้งกทมเลือกตั้งอบตพัทยาแล้วก็พอถึงช่วงนู้นไปต้นปีหน้าก็ค่อยมาว่าเรื่อง
อ่า อ่าหรือนั่นปีสุดท้ายปีที่สี่หลังเพราะฉะนั้นเขาดึงลากเกินสามปีอยู่ไอ้ไปปีสุดท้ายแน่ๆ
อืม โหนี่อาจารย์จะจัดงบประมาณปีเอาหกปีหกหกอีกเลยครับ
เพื่อความแน่ใจ นะเพราะ มันไม่มี เขาเรียกว่า มันไม่มีความจำเป็นสำหรับเขาที่จะออกไง
อืม อาจารย์ครับ
ครับ
บางคนก็มองถึงการเมืองนอกสภาเนี่ยมันจะเข้มข้นและจะถึงขั้นเป็นปัญหาให้กับนายกรัฐมนตรีต้องตัดสินใจอะไรในช่วงระหว่างนี้ไหม
ผมไม่ไม่ไม่นั่นนะนะไม่แน่ใจนะนะ
ครับ
ว่าว่าว่า คือคือทุกวันนี้เราก็เห็นแต่ผมไม่อยากให้คิดอ่ะ
ครับ
ผมไม่อยากให้คิดว่าเพื่อความสงบให้ให้นั่นให้ตัดสินใจทำอะไรไม่เอา
อืม
นะอะไรต่างๆที่มันมานอกระบบแล้วมัน control ไม่ได้หรอก
ครับ เอาเป็นว่านอกระบบจะไม่มีทุกอย่างต้องว่ากันในระบบไม่ยุบสภาอ่าก็ต้องอยู่กันไป
แบบนี้แหละ
แบบนี้อย่างใดอย่างหนึ่งโดยที่ไม่มีอะไรพิเศษ
อ่าเพราะผมว่าที่ที่เขาชุมนุมกันเรื่องนี้นะ
ครับ
ยกเว้นแต่ที่ดินแดงนะ
อืมฮะ
อ่าผมว่าในกลุ่มอื่นที่ทำกันมาเนี่ย เขาก็ขยายความเอ่อความคิดของคนที่จะทำให้คนไม่เลือกไม่เลือกชุดรัฐบาลเก่าเนี่ย
อืม
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะ
ครับเอาละครับอาจารย์ครับเดี๋ยววันจันทร์หน้ามาดูอีกทีหนึ่งแล้วก็จะได้รู้ว่ารัฐธรรมนูญเป็นยังไง
ครับ ครับ นูผ่านไหมครับครับ
ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีครับ